Fabric Pattern Illustrator ออกแบบลายผ้าyura555 สวัสดีครับ คราวนี้ก็มาออกแบบลายผ้ากันอีกนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ Artboard นะครับ เครื่องมือ Artboard Tool แล้วมาเลือก New Artboard นะครับ คลิกวางไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกสร้าง Background ที่ 1920 คูณด้วย 1080 พิกเซลนะครับ คลิกโอเค พอมันวางคลุมหน้า artboard แบบนี้แล้วนะครับ พี่ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกที่คำว่า Lock Selection แบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกในการทำงาน หลังจากนั้นก็นำเครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งครับ เลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ 50 พิกเซล คูณ 50 พิกเซลนะครับ กดโอเค มันก็จะมองไม่เห็น มันก็จะเล็กๆนะครับ เราก็เลือกเส้นสีขาวไว้ก่อนนะครับ เส้น2 point นะครับ ก็ให้อยู่กลางๆนะครับ หน้า artboard สำหรับสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ พี่จะเลือกสีเป็นสีนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือกตรงสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ มาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform มาที่คำว่า Zigzag คลิก Preview นะครับ ตรงไซส์เนี่ยพี่จะป้อนค่าที่ 3 พิกเซลนะครับ Widget per segment พี่จะป้อนค่าที่ 7 แล้วก็เลือก point ตรงนี้เป็น corner นะครับ เนี่ยครับ จากนั้นก็คลิกโอเค หลังจากนั้นเราก็นำลูกศรเนี่ยนะครับ มาวางอย่างนี้นะครับ พอมันเกิดเครื่องหมายแบบนี้ เราก็กดชิปค้างไว้ครับ จับหมุนเลยครับ หมุนให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ได้ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขอนำตัวอย่างมาเทียบสีก่อนนะครับ ได้ตรงนี้นะครับ พี่ก็จะเลือก Ctrl C Ctrl V มาหนึ่งอันนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะ มาที่เครื่องมือ Scale Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้พี่จะป้อนค่าตรง Uniform เป็น 70 นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊ก Preview ด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสีกันนะครับ อันนี้ ของพี่จะเป็นสี ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เส้น ก็จะเป็น ประมาณนี้ได้ไหม เส้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิก ให้มันไปอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V มานะครับ เลือก Scale to Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ป้อนค่า 70 ติ๊ก Preview ด้วยนะครับ กดโอเคครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเส้นเป็นสีขาว สำหรับพื้นนะครับ เอาอันนี้นะครับ เลือก ให้เข้าไปอยู่ กึ่งกลางแบบนี้ ครับ หลังจากได้ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้พี่ขอ delete ตัวนี้ทิ้งไปก่อน พี่เลือกตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ Ctrl G นะครับ เป็นการกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ดึงมาไว้ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แล้วครับ เราก็ select เลือกแบบนี้ กด Shift กับ Alternate นะครับ แล้วก็กดเมาส์ซ้ายนะครับ ดึงลากงานเป็นการ Copy นะครับ ดึงลากแล้วก็ปล่อยมือครับ เมื่อปล่อยปุ๊บ ตรงนี้ยังคง Active อยู่นะครับ กด Ctrl D ไปเรื่อยๆนะครับ Ctrl D Ctrl D นะครับ กดไปได้สักระยะหนึ่งก็ดูว่า มันเลยอันนี้ไปหรือยังยังไม่เลยพี่ก็ Ctrl D อีกสักรอบหนึ่งสองรอบอ่ะ จากนั้นพี่ก็เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl G อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการกรุ๊ป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกแบบนี้นะครับ กด Alternate Shift นะครับ แล้วก็ดึงลากลงมาแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นสังเกตดูว่ามันชนกันไหมนะครับ โอเค ให้มัน Active อยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ Ctrl D Ctrl D ไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าเต็มหน้าหรือยัง เต็มหน้าแล้วก็โอเคนะครับ ลบส่วนที่เหลือ เยอะๆทิ้งไปนะครับ ว่าพี่จะเลือกแค่นี้พอ ก็ delete ทิ้งไปครับ หลังจากนั้น พี่ก็จะจับทั้งหมดนี้นะครับ เอาแบบนี้แหละ ก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ 1920 คูณ 1080 คลิกโอเคครับ กดวางให้อยู่คลุมหน้า artboard ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ select เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเมาส์ขวาครับ กดเมาส์ขวาแล้วก็เลือก make clipping mask แบบนี้ครับ เราก็จะได้ pattern ครับ pattern fabric fabric pattern ออกแบบลายผ้าด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับขยายดูตัวใหญ่ๆซิว่ามันเป็นยังไง นี่ครับลักษณะของมันจะเป็นลักษณะนี้ ลวดลายที่สวยงามเรียบๆนะครับ เป็นสีที่เรียบๆไม่ฉูดฉาดมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ